จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือว่าจะสุ่มขวาซ้ายดี โอเคสวย จ้ะ ตันดิไอ้สตัน
ทุกครั้งที่นึกถึง
เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกฝั่งทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมเฮียกล้าบ้าสล็อตอีกเช่นเคยวันนี้พามาเล่นเกม Chicky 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 Run เออเกมนี้ต้องมีทุนนิดนึงนะ พกทุนมาห้าร้อยไม่ได้นะต้องต้องมีทุนนิดนึงเลยอ่ะเกมนี้ อี ร้อยเลย <coughs> ซ้ายขวา แล้วก็เดี๋ยวมันเออ อะไรวะ เมื่อกี้มาขวานะเพื่อนเอ้ยมาซ้ายซ้ายขวาปั๊บไปซ้าย โอเคล้อหนึ่ง ต่อไปคูณสามจุดแปดสี่ไปที่ขวา โอเคล้อสอง ต่อไปไปที่เจ็ดจุดหกแปด อืมซ้ายดีกว่า ขวาซ้ายไล่พอกันป้าหน่อยรอด ไอ้พอก่อน พอก่อนไอ้พอก่อนพอก่อนเจ็ดร้อยหกแปด มาเริ่มกันใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้ออกซ้ายไปซ้ายต่อ โอ้โหอย่าล้ำกำ ไอเกมนี้เป็นเกมสุด ยี่เราเลือกซ้ายขวานะเอาเราเหมือนบาคาร่านะเพื่อน ไอ้ขวา แต่บาคาร่ามันจ่ายหนึ่งต่อหนึ่งนะแต่อันนี้มันมีตัวคูณนะถ้าเกิดท้ายถูกก็คูณไปเรื่อยๆนะเพื่อน บัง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 อย่างงี้ไงไปซ้ายเออ อังสวยงามเพื่อน คุณจะไปขวาเพื่อนสลับซ้ายขวาสลับฟันปลานี่ อีพีจีงงอือหือจะกระดุยมาดิไอ้ม่วงมาแล้ว คูณสิบห้าไปหนึ่งแม่น อือเยอะลบมาก เกมนี้มันนะจริงๆแล้วแต่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ แต่ก็ชอบอยู่ โอสเตนดี เกมไก่วิ่ง อารมณ์คล้ายบาคาร่านะอย่างที่บอก แต่มันดีตรงที่มันมีตัวคูณนะคูณไปเรื่อยๆนะ ไปซ้ายต่อซ้ายยาวๆซ้าย ซ้ายยาวๆเดี๋ยวเดี๋ยวคูณสามร้อยสามสิบไปดู ขวาซ้ายซ้ายดีเพื่อน โอเคสวย จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือว่าจะสุ่มขวาซ้ายดี โอเคสวย จ้ะ ตันดิไอ้สตันดิเบ็ดตันดิมันสามพันสองสามพันเจ็ดสิบสอง มามีทุนแล้วขออนุญาตนะครับ ก่อนนี้ขยับไปเป็นเบ็ดสองร้อยเลยกันเลยทีเดียวเชียวนี่ใช่ปะ ฉากแรกไป ไอ้เรือซ้ายโอ้โหซ้ายมันมาเยอะแล้วเพื่อน ทำไมขยับเบ็ดสองร้อยมันจะเอากูไหมเนี่ยไปขวาเพื่อนสามไปหน่อย โอเคสวย ไอชมพูมาแล้วไป โอเคสวย ไอไอไข่โปกมาแล้วต่อไปเราจะเอาไอ้ม่วง โอ้ ขวาลาวๆขวายาวๆ ต่อยนิดต่อยนิด ลองกดสุ่มนี่ มันจะแม่นไหมแล้วก็กดสุ่มให้นะเฮ้ยล้อหนึ่ง ไอเด็กกระโปรงมา โอเคสวยเด็กกระโปรงมาแล้ว เอ๊ะสุ่มแม่นวะ โอ้ เกมนี้นะถ้าเกิดให้เฮียแนะนำนะกดเองดีกว่าซ้ายขวาไอ้บางทีแม่งสุ่มไปให้เดินรถชนเหี้ยโทษมันไม่ได้ด้วย เราให้มันสุ่มอ่ะ แต่ <coughs> จริงๆนะกดสองทีก็เนี่ยคูณสามจุดแปดก็พอแล้วนะไปขวายาวๆเลยขวาเต็มหน้าไปเลย สวยขวาเต็มหน้าไปเลยเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะ แนะนำเลยนะกดสามทีเลิก จริง อะไร อะไรวะ เอ้ย เออมันต้องเงินเด้งอย่างงี้ดิเมื่อกี้ทำไมเงินไม่เด้งวะ <coughs> ไอ้ยี่ขวายาวสุดอ่ะ อือหือ <coughs> แต่เพื่อนๆว่าไงซ้ายขวา ตรงกลางตรงกลางกลางพ่อกลางไม่มีสัตว์ กลางไม่มีเพี้ยนนั่น ไอ้ซ้ายก่อนเลยแล้วกัน นั่น ตรงกลางอ่ะเพราะมึงไงตรงกลางอ่ะ อีตรงกลางมันไม่มี กดตรงกลางนี่ไง นั่น เริ่มเอากูแล้ว นั่น อีเริ่มเอากูแล้ว ขวา ไอสัตว์กดขวามาขวากดซ้ายไปซ้ายอะไรของมึงเนี่ย เอากูให้ตายเลยไงอืถ้าอีกสองทีมึงยังกู กูเบ็ดห้าร้อยตันให้ดูเออมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งซ้ายไป เออสวย อีกที โอ้ กำไรอยู่ตรงไหนนี่ กำไรอยู่ตรงไหนนี่ โอ้โห bet แตกเหรอ อะไรเนี่ย อืม bet ร้อยได้อยู่นะ ขวา โอเคสวย แล้วกำไรตรงไหนเนี่ย เออเฮ้ยเหี้ยรถสายวิ่ง แต่มึงประเทศอะไรเนี่ยบราซิล เขาเลยวิ่งเลนซ้าย ที่นี่บราซิลไม่ใช่ที่ถนนไม่ใช่ไก่เดิน ขวายาวเลยวะ อีกที ไอ้เกมนี้เล่นยากนะ ทำไปทำเป็นเล่นแต่อย่างที่บอกเพื่อนเนี่ยคูณสามถ้าเกิดได้แค่นี้ก็พอแล้วนะ ได้กำไรไงแต่ว่าไม่พอ ไม่พอ มาสุดท้าย สุดท้ายและท้ายสุด bet ห้าร้อยมาห้าร้อยกูไปขวา <coughs> ยี่สุดท้ายแล้วสองร้อยสุดท้ายไอ้ที่ไม่เล่นยากจัดกูโดนแล้วเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ เล่นยากจังวะ